ขนลุกมากในที่สุดเราก็ตัดสินใจรักษาสิ่งนี้แล้วทุกคน เล่าให้ฟังมันเกิดจากแผลเป็นนูนที่เกิดจากเราเป็นสิวตรงจมูกบ่อยๆนะ แล้วเรื่องนี้กวนใจมาเป็น 20 ปีแล้วคือถ่ายงานทีไรก็จะเห็นมันแล้วก็รู้สึกเซ็งตลอด ใครที่เป็นเหมือนกันและหาทางรักษาอยู่นะ ดูคลิปนี้ได้เลย consult กับคุณหมอคุณหมอบอกว่าแบบนี้รักษายากนิดนึงต้องโฟกัสกันหน่อยคุณหมอก็จับเข้าเครื่องสแกนเลยทุกคนชอบมากเลยคือไอ้เครื่องนี้มันเห็นชัดๆเลยว่าเรามีปัญหาตรงไหนบ้างทุกคนดู ฟังคำที่คุณหมอบอกคือสบายใจมากหมอบอกว่ามันดีขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะเพื่อผลลัพธ์แบบไม่มโนนะคุณหมอถ่ายรูปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะทุกคนด้วยกล้องปกติ แล้วก็กล้องอีกชนิดหนึ่งอะไร scope ไม่รู้คือเห็นถึงรูขุมขนเลยว่าตรงนั้นเราเป็นแผลเป็นหนักแค่ไหน ตอนที่เราศึกษา Pico มานะทุกคนเขาบอกว่าถ้าอยากทำให้เห็นผลนะมันต้องมีการปรับเฉพาะบุคคลเรื่องของพลังงานความแรงของมันสภาพผิวแต่ละคนปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันและที่นี่ก็คือปรับแต่งให้เหมาะกับบุคคลตลอดแล้วถ้าถามว่าเจ็บไหมนะบอกตรงๆเลยว่าเจ็บจ้าระหว่างทำเรามีคุยกับคุณหมอว่าตรงนี้เป็นคีลอยด์นะคุณหมอก็ดูแลให้เลยอะไรที่มันยิงได้คุณหมอก็ยิงให้หมดเลย
จะเน้นตรงบริเวณนี้นะครับกับตรงจมูกนี้มันจะแดงๆกว่านิดนึง
พอทำเสร็จความรู้สึกตอนนั้นก็คือเหมือนผ่านสมรภูมิรบมาคือหน้าก็คือร้อนนะครับแล้วก็เจ็บด้วย และถามว่าทนไหวไหมจะบอกว่าสบายมากทุกคน พอฉายแสงเสร็จก็ไปดูกันว่าผลลัพธ์ 1 เดือนนะทุกคนหลังจากที่เราทำอ่ะหน้ามันค่อยๆ หายดีขึ้นเป็นยังไงบ้างระหว่างนี้ทุกคนต้องจริงจังกับการดูแลแผล 24 ชั่วโมงห้ามโดนน้ำแล้วก็ทากันแดดห้ามขาดนะครับช่วงนี้คือระยะดักแด้เลยคุณรู้สึกว่าตัวเองหน้าประหลาดสุดๆพอทำออกมาแล้วแผลมันค่อยๆ หายนะแล้วมันก็ค่อยๆ ดีขึ้นนะทุกคนรู้สึกแบบประทับใจมากบอกเลยว่างานนี้คุ้มเจ็บสุดๆนี่คือผลลัพธ์หลังทำประมาณ 1 เดือน happy มากทุกคนดูสังเกตดีๆตรงที่จมูกนะ ใครที่เจอปัญหาเดียวกันไม่ต้องท้อนะทุกคนมันรักษาได้แล้วก็พิกัดที่เดอร์เมดคลินิกนะครับทุกคนทักไปได้เลย ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจอขายคอร์สแล้วก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากแบบเต็มใจสุดๆ ทุกคน